มากันที่ลิซ่า BLACKPINK ของเราบ้างดีกว่านะคะ โอ้โห Pink Venom ออกมานี่คือปังสุดๆ ทุบทุกสถิติยังไม่พอ
ครับ
ตอนนี้นะคะ เรื่องของงานแฟชั่นเนี่ยก็ไม่แพ้กันค่ะ คนก็จับตามองลุคของเธอค่ะ ในขณะที่เหล่า Blink ทั่วโลกยังคงอื้ออึงกันไม่หยุดกับแฟชั่นสนามบินของสี่สาว BLACKPINK ในการลัดฟ้าจากเกาหลีใต้ไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อเตรียมเข้าร่วมงานประกาศรางวัล MTV Video Music Awards หรือว่า MTV VMAs นะคะ ที่นิวเจอร์ซีย์ในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ตามเวลาในไทย ก็ต้องบอกว่างานนี้ลิซ่าและลิซ่าน้องเล็กชาวไทยของวง ได้รับเสียงชื่นชมหนักมากกับ LS ของเธอ ซึ่งแฟนๆผู้ติดตามเนี่ยก็มองว่านี่เป็นผลมาจากการมีวินัยในการออกกำลังกายของเธอค่ะ เพราะก่อนหน้านี้หลายคนมักจะคอมเมนต์ว่าลิซ่าเนี่ยดูผอมบางจนเกินไป จนล่าสุดลุคของลิซ่าเนี่ยต้องบอกเลยว่า healthy สวย fit firm แบบสุดๆ ไม่นับรวมกับผมดำยาวที่ยิ่งขับให้รูปหน้าดูสวย บาร์บี้สดใสมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ในขณะเดียวกันล่าสุดแฟนๆ ก็ยังได้ร่วมแสดงความยินดีให้กับลิซ่าไม่หยุดหย่อนกับการสร้างประวัติศาสตร์บนชาร์ต Billboard Hot Trending Song เพราะถัดจากที่เธอคือศิลปินหญิงคนแรกที่คว้าแชมป์มาครองได้จากเพลงลลิสา ต่อด้วยการสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินเดี่ยวเคป๊อปคนแรกที่พาเพลงคว้า 2 อันดับแรกจากชาร์ตนี้จากลลิสาและมันนี่ล่าสุดนะคะหลังจาก BLACKPINK ปล่อยเพลง Pink Venom จนขึ้นครองแชมป์ชาร์ตนี้ แล้วก็ตามมาติดๆด้วยลลิสาและก็มันนี่ในอันดับ 2 และ 3 ทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินหญิงคนแรกและคนเดียวที่สามารถพาเพลงติด 3 อันดับแรกของชาร์ต Billboard Hot Trending Song ได้อีกด้วย
เมื่อเช้านี้เห็นข่าวบอกว่าเพลง Pink Venom เนี่ย หนึ่งวันแรก 24 ชั่วโมงเนี่ย 90 กว่าล้านวิว
90.4 ล้านวิว
ก็คือทุบสถิติตั้งแต่ YouTube เคยเปิดมาเลยว่า
ใช่ ถูกต้อง
เป็นเพลงที่มียอดวิวต่อวัน หรือว่าเป็นคลิปทั้งหมดเลย
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงต่อวัน
แรกก็ทำลายสถิติของตัวเองอีกเพลงหนึ่งรู้สึก How You Like That และอีกเพลงหนึ่งก็คือ Ice Cream
ก็คืออันดับ 2 อันดับ 3 ก็ยังเป็น BLACKPINK อยู่เหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่แล้ว
คือทำลายตัวเองด้วยโอ้โห
ถูกต้องก็คือหนึ่งคือทำลายสถิติของ YouTube
ครับ
ที่ 90.4ล้านแล้วก็ทำลายสถิติของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทำลายสถิติของปีนี้ของเพลง BTS ซึ่งปีนี้เนี่ยออกมาน่าจะ
อ๋อ
40 กว่าล้านวิว
ครับ
สุดยอดไหม
คือยังสงสัยอยู่เลยว่าที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ก็ยังเป็น BLACKPINK
ใช่
ใครจะขึ้นมาแบบ
ก็คล้ายๆนี่ไงบิลบอร์ดเนี่ย
ก็คือถึงจะแพ้ตัวเองก็ยังเป็นตัวเองอยู่ที่ยังเป็นอันดับ
อ๋อ
1 อยู่ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
<laughs> ถูกต้อง ค่ะ